ตอนนี้เป็นการ warm ก่อนนะท่านผู้ชมนี่ warm นี่เราต้องจูบเขาอย่างนี้เลยเหรอฮะแล้ว
ก็ให้ก็จะ
นี่เราโชว์กิ้งก่าก่อนท่านผู้ชม
นอนกันลูก
เอาให้นอนให้นอน
นอนนิ่งๆนะลูกนอนนิ่งๆนะ ไม่ต้องจับหรอกนิ่งๆนะ เก่งมาก
อ๋อให้นอนนิ่งๆอย่าเพิ่งลุกเฮ้ย
ไม่ต้องลุกนะ
โอ้โห เอ้า อ๋อนอนบอกให้นอนนิ่งๆนอนนิ่งเลยฮะอันนี้ชื่ออะไรฮะตัวนี้
อันนี้ ชื่อนิดนะ
นิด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 นิ้ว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  นิดไม่กัดด้วยนิ้วนิดรักเรานิดมานี่มาอยู่นี่ นี่นิด นิดนิดไม่ต้องกลัวนิดไม่ต้องกลัว นิดไม่ต้องกลัว
หนูก็กลัวนิกไม่กลัวค่ะหนูกลัวนิกไม่กลัว
ฮะ ไม่นี่ไม่ใช่ตุ๊กแกเธอจะไปกลัวทำไม
อันนี้ก็จะมีกัน
ตูนเราเป็นพิธีกรเอาไป
ค่ะไม่เอา
อ๋อไม่ยอมเอาอีกโอเคครับตอนนี้เราลองตุ๊กแกเดี๋ยวเก็บก่อนเลยไหมฮะเก็บ
โอเคครับ ได้
เรียบร้อยแล้วนะฮะ เรียบร้อยครบทุกตัวนะครับครบหมดแล้วนะครับ
อ้าอ้าอ้า
ครบเรียบร้อยนะครับขาดอะไรป่ะฮะ ที่หมดแล้วเรียบร้อยนอนซะ
ตัวนี้ยังไม่ได้ฝึกนอน
แล้วฝึกอะไรฮะ
อันนี้เพิ่งฝึกให้เชื่อง
อ๋อให้เชื่องอ๋อ
ฝึกให้เชื่องเฉยๆ
แล้วทำไงครับ อ๋อไม่กัดอยู่แล้วครับเพราะว่าเขารู้ว่าใครเป็นพ่อ
ไม่กัด
<laughs> พ่อกิ้งก่าฮะ
ตุ๊กแกได้ไหม
เอาเลยฮะตุ๊กแกเลยฮะตอนนี้โชว์ตุ๊กแกนะฮะ
เขาจับนะ
ขอพ่อจับหน่อยนะโอ
ตัวนะ
้
ใหญ่
ยตัวใหญ่ซะ
อันนี้ชื่อใหญ่
ชื่อใหญ่ฮะ โอ้ยดูเนี่ยฮะโอ้ยเขาอาปากทำไมฮะ
เขาตื่นหน่อย
อ๋อตื่นเหรอฮะตื่นเต้นฮะโอ้อย่าตื่นเต้นนะลูก
ชื่อใหญ่
อย่าตื่นโอ้ใหญ่ใหญ่ นี่แล้วโบราณเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดตุ๊กแกกัดแล้วเนี่ยเขาจะไม่ยอมปล่อยเลยถ้าฟ้าไม่ผ่าเขาก็จะไม่ยอมปล่อยใช่ไหมฮะ
ฟัง
แต่จริงๆไม่จริงอะนะฮะไม่จริงไม่จริงฮะไม่จริงครับ
ก็ ไม่จริง อันนี้ชื่อนนท์นะ
นนท์
อานนท์ อานนท์
อานนท์ โอ้ยรักนะ
อ่าน
เอ๊ะอย่างนี้เขาจูบผมไหมเขาเป็นไหม
ได้ครับ
จริงป่ะ
ได้
ไหนลองดิ
ไม่เกี่ยว
เอ้ยหอม ชาติก่อนคงมีแฟนเป็นตุ๊กแก
อันนี้คุณเล็ก
ผม คุณเล็กอ๋อคุณเล็ก
คุณเล็ก
คุณเล็กคุณเล็กหางเพิ่งงอกเลยนะคุณเล็กหางยังเล็กอยู่เลย คุณเล็ก ก็ถ้ากล้องมุมสูงจับก็จะเห็นว่าโต๊ะของผมได้เต็มไปด้วยตุ๊กแกเรียบร้อยแล้ว
ก็
<laughs> มีไซส์ต่างๆให้เลือกก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับน้าโย่งตุ๊กแกพ่ายท่านผู้ชมก็คงมองเห็นจริงๆว่าตุ๊กแกพ่ายน้าโย่งจริงและอย่างน้อยๆผมก็รู้แล้วน้าโย่งผมเนี่ยสามารถเดินทัวร์กับน้าโย่งได้ผมไปแสดงด้วยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหมเพราะว่าน้าโย่งเป็นน้าโย่งตุ๊กแกพ่าย
ได้ ครับ
ของผมเป็น ต่อยกิ้งก่าสยบเอาไหมเอาไหมเอาไหมได้ไหม
ครับ
ได้ มาอีกตัวหนึ่งเห็นไหมคือท่านผู้ชมจำไว้อย่างในโลกเนี้ย ไม่มีอะไรอ่ะมีค่าสูงกว่าความรักความเมตตาท่านขอให้ท่านเพียงแค่เป็นคนที่มีความเมตตาธรรมเท่านั้นเองแล้วท่านจะกลายเป็นคนมีบารมีคนที่มีเมตตาธรรมนี่มีบารมีจริงนะถ้าเชื่อไม่เชื่อเดินไปไหนจะมีแต่คน หลีกหนีมันไม่ต้องห่วงเลยเดินไปไหนนี่
ไม่เอาดีกว่าครับ
เห็นนะ